นยังเรียนอยู่เป็นคนหูลาอยู่กับยา ลำบากตรากตำชีวิตผ่านมาจนได้มาจะไม่ร้องเพลง พ่อบิ๊กแม่แพ้วมาเห็นละห้องกะย่องว่าเก่ง เลยให้โอกาสขึ้นมาบรรเลงกล่อมแฟนด้วยเพลงเข้าค่ายโตเกียว ค่ะ
สวัสดี
เฮ้อ
<laughs> อ่า
มาค่ะ อ่ะทักทายหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆหน้าเวทีด้วยนะครับ แล้วก็แม่แม่ในไลฟ์สดด้วยนะครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้อายุ สิบสาม ปีครับ
สิบสามปีแล้ว เป็นไงบ้างลูกอายุสิบสามปีรู้สึกยังไง
ใช่ค่ะ รู้สึกกำลังจะเปลี่ยนคีย์ค่ะ
เปลี่ยนคีย์
ใช่ครับ
ของวันมันคือปีนี้อยากได้อะไรลูก
ไม่อยากได้อะไรครับ
น้ำเป๊ปซี่เอาไหม
เอาครับ
กินหรือยังวันนี้
ที่มาจากไหนพี่น้องเอ้ยอันกิน เค เอฟ ซี วะยังไงพอเอาเกิดได้อะไรลูกว่าสั่น คิดไปคิดมาเดี๋ยวไปทั้งตู้เป๊ปซี่โอ้ยอยากกินเป๊ปซี่พ่อไปอยากกินเป๊ปซี่
บ่ พอกล้ากินบ่น้ำแข็งกับบ่กล้ากิน กินแต่นี่ตั้งน้ำเปล่า
ฮะ อยากกินน้ำเย็นไรหมู่บ้านพาไปกินเขาอยู่ เค เอฟ ซี น้ำแข็งก้อนเดียวกับไส้ว่าว่าได้ไส้นะแม่เออความอยากกินน้ำแข็งไหล
ว่าแต่มันเย็นแน่อ่า
อ่าอ่ะเดี๋ยว
วันนี้วันนี้มีครอบครัวมาบ้างนะคะ เชิญครอบครัวน้องซีแกรมนะคะ
อ่า
บนเวทีด้วย
เดี๋ยวตัวแทนน้องครอบครัวน้องซีแกมส่งตัวแทนขึ้นมา
นะคะ เชิญเลยค่ะ คุณพ่อคุณย่าได้เลยได้เลยค่ะคุณปู
คุณพ่อคุณย่าคุณปู่
นะฮะ
่ อ่าผู้อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จของลูกของหลาน
อันนี้กันแลนน้ำนองเนี่ยนี่ ไปต่างจังหวัดอยู่ขอนแก่นอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็เห็นหน้าค่าตากันประจำเลยนะคะ
ครับ
คุณพ่อคุณย่าคุณปู่นะคะ
อันนี้คือคุณปู่อันนั้นคือคุณย่าอันนั้นคือคุณพ่อ
ค่ะ
คือผู้ใดพี่น้องว่าคือผู้ใดที่แก่คือผู้ใดเจ้าเบิ่งเอาโลดเด้อบ่นี่เด้อเจ้าอย่าเสียว่าคือข่อยเด้อบ่นี่นี่ของแท้มาแล้วอยู่นี่คือผู้ใดพี่น้องเลือกเอาเลย
อ่า ตอนเพิ่นอยู่นี่แล้วนะคะ
ตอนขอนอนเนี้ยอยู่นี่เลยอ่ะเดี๋ยวให้คุณปู่ทักทาย เอฟ ซี หน้าเวทีและหน้าจอครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านแล้วก็อยู่ที่นี่นะครับ ก่อนอื่นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านบิ๊กฟินแลนด์ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่บ้านบิ๊กฟินแลนด์ก็ไม่มีซีแกรมในวันนี้นะครับ ซึ่งที่จริงผมอยู่พลับ
อืม
ทราบกล่าวว่าพ่อบิ๊กไปซื้อที่อยู่ตรงโน้นต่อไปพวกเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ครับใกล้กันครับ ผมทำงานอยู่เทศบาลพลับเป็นประธานสภา นะครับก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพ่อบิ๊กในการประสานงานทุกอย่างในพื้นที่ตำบลพลับ นะครับวันนี้ ดีใจอย่างยิ่งที่ให้เกียรติน้องซีแกรม นะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ทางนี้และก็อยู่ทางบ้านนะครับที่สนับสนุนโตเกียวมิวสิกนะครับช่วงนี้ก็ อี พี เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ครับก็ติดตามดูตลอดไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดขอให้ร่ำรวยเจริญนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณปู่นะคะอ่ะคุณคุณย่าสักนิดนึงค่ะ
ก่อนอื่นก็ ขอบคุณพ่อบีก่อนแล้วก็ขอบคุณครูชินจังครั้งแรกที่ที่ครูชินจังไปรับ แล้วก็ส่งให้ให้แม่ยุ้ยแล้วก็ส่งมาหาพ่อบีก ยาก็ขอบคุณที่ที่ลูกมีมือนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แม่ๆที่ support น้องแกมค่ะ ทุกบ้านบ้านๆค่ะ
พ่อสักนิดไหมคะคุณพ่อคะ
ครับก็ขอบคุณพ่อบิ๊กเอ่อที่เอ็นดูน้องซีแกรมนะครับ แล้วก็พี่ๆในโตเกียวทุกคน แล้วก็แม่ๆ เอฟ ซี ที่ เอ่อเอ็นดูน้องซีแกรมครับ ครับ
เปล่าด่ากัน อ่า อันนี้ก็คือครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังเขาจริง ๆนะคะ วันนี้ก็ มารวมอ่ามอบความสุขน้ำกันนะคะ มาเป็น เกียรติให้กับในงานคล้ายวันเกิดด้วยครบสิบสาม
ฉลองวันคล้ายวันเกิดด้วย
ปีอ่ะ Happy Birthday พร้อมกันค่ะ
อ่าสิบสามปี
ทุกคนค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you ฮึบฮึบ
Day
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องซีแกรมค่ะ ครบ สิบสาม ปีบบริบูรณ์เมื่อวานนีู้
บริบ
นะคะบอกเลขเกือบถูกยุ
รณ์ เกียบถึงตีคือมาออกกันหนึ่งสามเพื่อนมา
อีกอีก <laughs> อีกนิดนึงมีสามคือกันมัน
เกียบสำนักถึงท้องหมูขึ้นอีกอะไร
อ่าอ่ะ ให้ให้ซีแกรมกล่าวอะไรถึง เอฟ ซี พ่อบิ๊กนะฮะ แล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะลูกค่ะ
ครับตอนแรกผมก็ขอขอบคุณพ่อบิ๊กกับแม่แพรวแม่ยุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆแม่ๆอยู่หน้าเวทีนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆแม่ๆในไลฟ์สดด้วยนะครับ โอเค <laughs> ได้แค่นี้แล้วก็ขอขอบคุณคุณย่าคุณพ่อด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกในวันนี้นะครับ ที่มางานวันเกิดหนูขอบคุณนะครับ
ครบครบ สิบสาม ปีแล้วต่อไปเข้า สิบสี่ ปีนี้จะตั้งใจทำอะไรบ้าง
อะไรนะครับ แล้วก็ตั้งใจทำงานครับ
มา
แล้วก็ขอขอบคุณลืมไม่ได้นะครับ คุณครูชินจังครับ
ซึ่งตอนนี้เป็น
เป็นพระอยู่ครับ
พระอยู่ก็เลยได้สื่ออื่นตั้งใดก็เลยคืออยู่ว่าสื่ออื่นพระหรืออื่นคู่ พระคู่ พระคู่ชินจัง ต้องบอกแล้วว่าจุดเริ่มต้นของซีแกรมก็คือ ครูชินจังนะครับหรือพระกุพระของชินจังพระชินจังเพิ่นส่งคลิปวิดีโอมาให้ทางเพจนะครับ ก็ได้เป็นการส่งต่อคือคนก้าวแรกเลยน้องมีความสามารถอยู่แล้วร้องเพลงอยู่แล้วแล้วครูชินจังก็ไอ้พระชินจังก็เลยเอาวิดีโอเนี้ยส่งเข้ามาทางวง ซึ่งตอนนั้นเพลงฮอยเจบั้งไฟแสนกำลังดังอยู่มากๆแล้วแล้วน้องก็เลยได้มาอยู่ตอนนั้นซึ่งพ่อบิ๊กแม่แพรวก็ขี่รถยนต์มาจากเลืองนกทาแล้วก็มาหาน้องตอนประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มนี่แหละนะครับแล้วก็เข้ามาหาน้องซึ่งตอนนั้นน้องยังเล็กมากๆ
อืมค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมลูกเพิ่นเห็นเพิ่น
น้อยก็ดีอยู่บ่
น้อยก็ดีอยู่
น้อยก็ดีนะฮะ
แต่แต่ว่าอุดอวบเพิ่นยังน้อยอยู่ อ่าเพิ่นกับเห็นเข้าเพิ่นเซอร์ไพรส์นะลูกน้องเนาะก็ร้องไห้ตกใจที่แบบว่าพ่อบิ๊กแม่แพรวไปหาตอนนั้น
ค่ะ
อืมก็เป็นจนมาถึงทุกวันนี้
แล้ววันนี้พ่อบิ๊กอยากอวยพรอะไรน้องซีแกรมบ้างคะ
ครับก็ก็อวยพรให้ ลูกซีแกรมมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อันใดหนึ่งก็แข็งแรงไว้ก่อนแล้วก็ เอฟ ซี ชื่นชอบออกซิงเกิลเด็กกับให้ เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ติดตามเพลงออกมาไก่มวนมวน
ค่ะ
วันนี้ชื่อ เอฟ ซี ชื่นชอบแล้ว เพลงดังแล้วก็ขอให้เสียงลองออกมามวนๆไปลองเวทีใดไปลองจังหวัดใดไก่คนติดอกติดใจเพราะว่า ต่อยเฮาเสียงดีบันไดขันเสียงเฮาห้องบ่ออกเป็นเสียงนี่ ก็เลยบอกลูกว่าไปไปไหว้พระอยู่หมอเดกับภาวนาขอเสียงให้มันมาให้มีเสียงให้เสียงไหลลื่นเพราะว่าน้องก็ทั้งเรียนหนังสือแล้วก็ ตอนนี้คือทั้งเรียนหนังสือด้วยแล้วก็ออกคอนเสิร์ตกับโตเกียวมิวสิคด้วยซึ่งน้องก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถในความมีความอดทนในการใช้ชีวิตด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นทั้งเด็กหน่อยโป่งล่างโรงเรียนไปแข่งโรงเรียนคุณครูก็เอื้อนไปแน่แล้วกิจกรรมโตเกียวก็บ่ขาดโรงเรียนก็ไม่ขาดอันนี้ก็ขอชื่นชมด้วยว่าเด็กในวัยอายุแค่นี้สิบสามปีนี่มันมัน มันเกินเกินความสามารถของของอะไรคนถ้าเกิดเทียบตัวเราเองสิบสามปีเราหาเงินได้หรือยังเราก็ยังไม่ได้หรือเราทำงานหรือยังแต่น้องก็คือทำงานแล้วก็เก็บเงินเพื่อเก็บให้ตัวเองเรียนในอนาคตนั่นแหละครับก็อวยพรให้น้องมีความสุขแล้วก็
ค่ะ
เอฟ ซี ติดตาม เอฟ ซี เยอะๆตลอดไปครับ
ค่ะขอบคุณพ่อบีค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะอาจจะช่วงนี้อาจจะช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านเสียงอะไรเงี้ยกะ
อายุฮอร์โมน
น้องน้องอาจจะยังยังบ่มั่นใจปานใดกันทุกคนช่วยให้กำลังใจน้องได้
ครับ
คนนี้นำน้องซีแกรมนะคะ อ่านี่ก็เป็นของขวัญนะคะ
อ่าเอฟ
นะคะวันนี้
ซี
เอฟ ซีเยอะมาก
วันนี้มอบ มีอะไรก็มอบช่อดอกไม้ได้เลยนะครับ เอฟ ซี จาก เอฟ ซี น้องซีแกรม
ได้เลยค่ะช่วงนี้เลยนะคะ
ช่วงนี้มอบได้เลยหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นช่วงของคอนเสิร์ตจากโตเกียวมิวสิคที่จะมอบผลงานเพลงสติงฝรั่งก็มีเด้มอบให้ เอฟ ซีทางบ้าน
อ่าเรื่อยๆเลยนะคะ
เรื่อยๆได้เลยนะครับใครจะมอบของขวัญให้น้องซีแกรม นะครับช่อดอกไม้ ช่อ มาลัยเงินนะครับเป็นกำลังใจให้น้องซีแกรม นะครับ อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่ที่ล้นหลามหน้าเวทีก็ประมาณนี้นะคะมือนี้ก็เป็นอีกมือวันสำคัญของน้องซีแกรมนะคะก็
ครับ ครับ
เป็นส่วนหนึ่งกำลังใจส่วนหนึ่งจากทางบ้านด้วยฝากฝากแม่แม่มาเนาะค่ะมือนี้ค่ะ
ใช่ ซึ่งบอกเลยว่า
โอ
ฝากติดตามซิงเกิลน้องด้วยเร็วนี้
้ อ่า
จะเป็นซิงเกิลแบบไปทางเกือบทางเหนือ
อ่านะคะ
spoil ได้ไหมพี่น้อง รอติดตามเพลงน้องไปทางภาคกลางแล้วบัดนี้สีภาพเป็นเซิร์นทางเหนือบัดนี้พี่น้องรอติดตามเร็วนี้กับตองซีแกมนะครับช่วงนี้ระหว่างนี้ก็ เอฟ ซี คอมเมนต์อวยพรกันเข้ามาเยอะมากขอให้มีความสุขมาก เอฟ ซี มาขอให้มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงนะครับน้องซีแกมเปิดมามา
เออของขวัญนะคะ เป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งนะคะ ให้กับน้องซีแกรมนะคะ
อ่าจากพี่เวฟก็มาตุ๊กตาน่ารัก
เออเมื่อวานกับมีแม่แม่ไหนาเวทีกับมี่นะคะ เนื่องจากวันคล้ายวันเกิดในนี้พี่พี่
โอ้พี่กีตาร์ก็มา
พี่กีตาร์นะคะ ได้เลยค่ะ ตอนนี้ได้เลยนะคะ
มอบได้เลยนะครับในระหว่างนี้เป็นช่วงมอบพี่ชอปเปอร์
เป็นน้อง เป็นน้องนารักในเอกในค่าย
อันนี้รุ่นพี่นะนี่ยืนอยู่ที่ข้างล่างรุ่นน้องหมดเลย
พรรษาแกก็สุคนเลยนี่
จากครูจูนี่พี่จูนี
เออ่
พี่ฟุกโตเกียวมิวสิคนะครับโอ้พี่ยูริ
ก็ หลายๆคนก็เห็นความน่ารักของซีแกรมอยู่อยู่ในค่ายอยู่ในไลฟ์สดก็จะเป็น
ครับ
มาลงโปกปาก
ใช่บางคนก็มอบก่อนล่วงหน้าแล้วบางคนที่ไม่ได้วันนี้ก็มอบล่วงหน้าไปแล้วก็มีมอบให้น้องไปก่อนก็มีแล้วหรือบางคนย้อนหลังก็มีนะครับในวันนี้
อ่า หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวด้านล่างก็จะมอบได้อีกนะคะ ได้เรื่อยๆเลยนะคะ
วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆบ้านของของน้องซีแกมที่เข้ามาซื้อบัตรจองตั๋ว
อ่า อันนี้มอบให้พ่อบีค่ะน้องซีแกรมจากจากน้องซีแกรมค่ะโอ้หนักหนักดีค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับผมรวมผลไม้เพื่อสุขภาพเอาท้ายรูปในห้องบันนี้หนึ่งสองสาม
อ่านะคะ อันนี้จากน้องซีแกรมจากครอบครัวน้องซีแกรมนะคะ มอบให้กับพ่อบิ๊กนะคะ
ต้องบอกเลยว่าสามพันกว่าคนนี่ครับแม่มาง่ายดีนี่บุ้ยหมงยูนี่พี่น้อง
บ้าน